ก็เรียกได้ว่ามีปัญหาถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนนะคะสำหรับกานต์ วิภากรซึ่งเป็นภรรยาของนักร้องดังเสก โลโซค่ะก่อนหน้านี้เธอก็ออกมาโพสต์ร่ายยาวใน Instagram น้อยใจบอกลูกๆไม่เคยมาเยี่ยมเลยตอนที่เจ้าตัวประสบอุบัติเหตุถึง3ครั้งนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างกานต์กับลูกชายอย่างเสือ เสฏกานต์ก็จะมีปัญหาขึ้นมาอีกครั้งค่ะหลังจากเธอได้ออกมาโพสต์ภาพแชทที่ไปต่อว่าดรีมแฟนสาวของเสือใจความว่า
ตอนนี้เสือเป็นทุกข์มากจากการกระทำของดรีมทำไมถึงทำร้ายครอบครัวของแม่ แม่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร แต่ดรีมทำร้ายเสือทำไม ดรีมรักเสือจริงหรือเปล่า คนรักกันเขาไม่ใส่ไฟให้แม่เขาต้องมาทรมานความรู้สึกหรอก สักวันบาปจะตามทัน
ล่าสุดค่ะทางคุณกานต์ก็แคปภาพ IG Story ของลูกชายมาโพสต์ในหน้า Instagram อีกครั้งซึ่งเสือนั้นก็เขียนระบุใน IG Story ว่าตอนนั้นที่ผมทุกข์ใจมันไม่ใช่เพราะแฟนผมเลยเรามีแต่ช่วยกันตลอด better ourselves ตลอดคนที่คิดร้ายหรือทำร้ายใครไม่ใช่แฟนผมนะถ้าเขาไม่ดีจริงๆแล้วผมจะยังรักเขาอยู่ทำไมป่านนี้ผมก็ต้องรู้แล้วว่าใจจริงรักจริงของเขาเป็นอย่างไร IDGAF ที่ย่อมาจาก I don't give a fuck just let us live ourselves เอ้ย
โอเค
our lives นะคะโดยกานต์ก็เรียกง่ายๆคุณแม่แปลไม่รู้เรื่อง
อืม
นะคะก็เขียนบอกอยากให้ทุกคนช่วยแปลทีแม่โง่โง่คนนี้ส่งลูกเรียนเมืองนอกให้ลูกได้เก่งภาษามาใช้กับแม่ก่อนเจ้าตัวจะคอมเมนต์ใต้โพสต์เดียวกันใส่เป็นตัวอีโมติคอนร้องไห้ค่ะซึ่งหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกโพสต์ออกมาก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่เข้ามาแสดงคอมเมนต์แสดงความเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจคุณกานต์นะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ